หมู่เกาะเคปเวิร์ดซึ่งตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในประเทศที่มีประชาธิปไตยและเสถียรภาพที่สุดของแอฟริกา ทว่าประเทศนี้กำลังต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยเป็นประเทศแนวหน้าของวิกฤตการณ์ที่คุกคามการดำรงอยู่ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ข้อมูลจากการสำรวจชี้ว่าครัวเรือนเกือบครึ่งหนึ่งประมาณ สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเผชิญภาวะขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง ในขณะที่ธุรกิจท่องเที่ยวขนาดใหญ่ยังคงบริโภคทรัพยากร และรายได้ส่วนใหญ่กลับไหลออกนอกประเทศ ในคลิปนี้ Abdulthaitube จะสำรวจอีกด้านหนึ่งของหมู่เกาะที่ขาดแคลนน้ำแห่งนี้ และตรวจสอบว่าการเข้าถึงทรัพยากรที่สำคัญที่สุดอย่างน้ำ ได้กลายเป็นธุรกิจที่สร้างกำไรและกำหนดอนาคตของเคปเวิร์ดได้อย่างไร ติดตามทั้งหมดได้ในเคปเวิร์ด กรีนเคปที่ขาดน้ำ สวรรค์ที่ถูกกลืนกิน งานวิจัยหลายฉบับชี้ให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้าทรีเพื่อเสริมสร้างการทำงานของสมองและความจำต้องใช้เวลาต่อเนื่อง สี่ถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์หรือประมาณ หนึ่งถึงหก เดือน เพื่อให้ร่างกายมีระดับ ดี เอช เอ และ อี พี เอ ที่เพียงพอต่อการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน ดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลระยะยาวอย่างโอเมก้าทรีคุณภาพสูงจากนอร์เวย์ KLARITY Omega ทรี Norway Ultra Astaxanthin จึงเป็นหัวใจสำคัญและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมไว้ใจครับ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ clarity dot asia slash abdul puzzle หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เคปเวิร์ดคือประเทศรัฐอิสระกำลังพัฒนาขนาดเล็กที่เป็นเกาะ ซึ่งประกอบไปด้วยหมู่เกาะภูเขาไฟ สิบ เกาะ และได้รับการยอมรับด้านเสถียรภาพทางการเมือง รัฐบาลได้วางยุทธศาสตร์ให้เศรษฐกิจสีน้ำเงิน หรือแนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน ที่อาศัยการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นแกนหลักในการพัฒนา ทว่าประเทศนี้ขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ และมีความเสี่ยงสูงต่อภัยพิบัติทางสภาพภูมิอากาศอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติได้เตือนว่าเคปเวิร์ดกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ที่คุกคามการดำรงอยู่ ทั้งจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น และการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ภัยคุกคามนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคเศรษฐกิจสำคัญที่สุดของประเทศ นั่นคือการประมง ในปี สองพันสิบแปด ภาคส่วนนี้คิดเป็นเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมด แต่ความแปรปรวนของสภาพอากาศทำให้ปริมาณปลาที่จับได้ลดลงโดยมีการคาดการณ์ว่าปริมาณของปลาขนาดใหญ่อย่างปลาทูน่าอาจลดลงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันหนึ่งร้อย นอกเหนือจากภัยแล้ง เคปเวิร์ดยังต้องเผชิญกับสภาพอากาศสุดขั้วในรูปแบบตรงกันข้าม ในปี สอง พันยี่สิบห้า พายุโซนร้อนเอรินได้ก่อให้เกิดอุทกภัยฉับพลันรุนแรงบนเกาะซาวินเซนเต้และเกาะซันตูอังเตาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย เก้า ราย และต้องอพยพประชาชน หนึ่งพันห้าร้อย คน ปริมาณน้ำฝน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มิลลิลิตร ในเวลาเพียง ห้า ชั่วโมง ถือเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ และเป็นความท้าทายที่ซับซ้อนอย่างยิ่งสำหรับประเทศหมู่เกาะขนาดเล็ก ปัญหาการขาดแคลนน้ำได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของชาวเคปเวิร์ด โดยเฉพาะในเขตชนบท เขื่อน Poilão ซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จด้วยเงินทุนจากจีน ปัจจุบันกลับแห้งเหือด โดยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรระบุว่านี่คือภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ความยากลำบากนี้เห็นได้ชัดในหมู่บ้าน Montenegro ซึ่งไม่เคยมีน้ำประปาใช้ ชาวบ้านต้องพึ่งพาบ่อน้ำเพียงแห่งเดียว โดยมีผู้ควบคุมการจ่ายน้ำ รับหน้าที่ถือกุญแจของบ่อน้ำเพียงแห่งเดียวของหมู่บ้าน ในช่วงขาดแคลนแต่ละครอบครัวจะถูกจำกัดน้ำไว้ที่ภาชนะ ยี่สิบห้า ลิตรเพียงใบเดียวต่อวัน สถานการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต ส่วนใหญ่ทุกครอบครัวจะต้องใช้น้ำเพียงเหยือกเดียวสำหรับดื่ม ทำอาหารและล้างจานและยังกระทบการเลี้ยงปศุสัตว์ โดยมีเกษตรกรที่สูญเสียวัวไปหลายตัวในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ ข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ จากการสำรวจยังเปิดเผยถึงความเหลื่อมล้ำทางเพศสภาพในการเข้าถึงน้ำ โดยครัวเรือนที่มีผู้หญิงเป็นหัวหน้าครอบครัวได้รับผลกระทบสูงสุด สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับครัวเรือนที่มีผู้ชายเป็นหัวหน้า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าครัวเรือนส่วนใหญ่ แปดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จะมีถังเก็บน้ำ แต่มีเพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รายงานว่าได้รับน้ำประปาทุกวันในช่วงเดือนที่ผ่านมา ในเมืองหลวงปรายาซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ความแห้งแล้งได้ก่อให้เกิดธุรกิจใหม่ที่ทำกำไรสูง นั่นคือผู้จำหน่ายน้ำ ซึ่งบางรายคิดราคาสูงถึง เจ็ดถึงสิบ ยูโรต่อ หนึ่งพัน ลิตร อันเป็นราคาตลาด แหล่งทำเงินสำคัญของธุรกิจนี้คือตาฮิติ บ่อน้ำบาดาลส่วนตัวในกรุงปรายา จอเจ็ดเจ้าของบ่อซึ่งเป็นข้าราชการ สามารถทำรายได้เสริมสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ยูโรต่อวัน ซึ่งรายได้เท่านี้เทียบเท่ากับเกือบครึ่งหนึ่งของค่าจ้างเฉลี่ยต่อเดือนในเคปเวิร์ด กรณีนี้สะท้อนความซับซ้อนเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในทรัพยากรธรรมชาติ เมื่อแม้แต่เจ้าของเองก็ไม่แน่ใจว่าน้ำใต้ดินเป็นของส่วนตัวหรือสาธารณะ เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลน รัฐบาลหันไปพึ่งพาโรงงานผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเล ทว่าทางออกนี้มีต้นทุนที่สูงมาก โรงงานเหล่านี้ใช้พลังงานไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้า diesel ซึ่งต้องใช้เชื้อเพลิงถึง ห้าหมื่นสองพัน ลิตรต่อวัน การเผาผลาญเชื้อเพลิงนี้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มหาศาล ทำให้น้ำที่ได้มีราคาสูงที่สุดในประเทศ นอกจากนี้การปล่อยน้ำเค็มเข้มข้น ซึ่งเค็มกว่าน้ำทะเล สามถึงสี่ เท่า กลับลงสู่มหาสมุทร ยังเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในทะเลและแนวปะการัง การท่องเที่ยวถือเป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศคิดเป็นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ เกาะ Sal หนึ่งในหมู่เกาะของเคปเวิร์ดซึ่งถูกเรียกว่าทะเลทรายลอยน้ำเนื่องจากภูมิประเทศที่แห้งแล้งได้กลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่รับนักท่องเที่ยวกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่นี่นั้นเต็มไปด้วยโรงแรมหรูแบบ All-inclusive โรงแรมหรูที่ราคาทั้งหมดรวมค่าที่พักอาหารทุกมื้อเครื่องดื่มและกิจกรรมต่างๆไว้ในแพ็กเกจเดียวซึ่งเป็นภาพที่ขัดแย้งกับความจริงของภาวะขาดแคลนน้ำ ความซับซ้อนของภาคการท่องเที่ยวคือการบริโภคทรัพยากรอย่างมหาศาลนักท่องเที่ยวบนเกาะ Sal ใช้น้ำมากกว่าคนท้องถิ่นถึงห้าเท่าหรือเฉลี่ย เก้าร้อย ลิตรต่อคนต่อวันการท่องเที่ยวคิดเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการใช้พลังงานทั้งหมดบนเกาะการดูแลโอเอซิสของโรงแรมขนาดใหญ่เช่นโรงแรมริอูที่มีสระว่ายน้ำหลายแห่งต้องแลกด้วยค่าน้ำสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ยูโรต่อเดือน ยิ่งไปกว่านั้นยังเกิดปัญหาการรั่วไหลทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงบริษัทโรงแรมต่างชาติที่บริหารงานส่วนใหญ่นำเข้าอาหารเกือบทั้งหมดจากต่างประเทศเช่นเนื้อจากอเมริกาใต้หรือปลาจากเวียดนามส่งผลให้เงินที่นักท่องเที่ยวจ่ายไปมักไม่หมุนเวียนในเศรษฐกิจท้องถิ่นขณะที่คนท้องถิ่นที่ทำงานในโรงแรมกลับได้รับค่าจ้างขั้นต่ำที่ต่ำมากเช่นยามรักษาความปลอดภัยได้รับเพียง เจ็ด ยูโรต่อวันหรือไกด์นำเที่ยวก็ได้รับค่าตอบแทนเพียง สิบ ยูโรต่อวัน แม้จะเผชิญวิกฤตที่ซับซ้อนเคปเวิร์ดยังคงแสดงความมุ่งมั่นในการสร้างความยืดหยุ่นต่ออนาคตนายกรัฐมนตรีโชเซอูลิเซส คอเรียเอซิลวาได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการปรองดองระหว่างความต้องการทางเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและชุมชน โดยเคปเวิร์ดเป็นหนึ่งในผู้นำด้านพลังงานหมุนเวียนในภูมิภาคโดยตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ ปัจจุบันพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์สามารถจัดหาพลังงานให้ประเทศได้แล้วประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในพื้นที่อย่างหุบเขาเปาบนเกาะซันตูอังเตามีโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติเพื่อช่วยปรับภาคเกษตรกรรมให้ต่อสู้กับสภาพอากาศได้เช่นการส่งเสริมระบบชลประทานแบบน้ำหยดหรือโกตาอาโกตาเพื่อลดการสูญเสียน้ำและนอกจากนี้ยังมีความร่วมมือแบบ South South Cooperation หรือ เอส เอส ซี กับจีนเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะเช่นการใช้กับดักฟีโรโมนเพื่อกำจัดศัตรูพืชโดยไม่ใช้สารเคมี ขณะที่ภาคการท่องเที่ยวได้เริ่มปรับตัวสู่ความยั่งยืนมีการจัดตั้งคณะกรรมการในเกาะ Sal และเกาะบัววิสตาซึ่งรวมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งภาครัฐและเอกชนโดยโครงการโรงแรมสีเขียวสามารถลดการใช้พลังงานและน้ำเฉลี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อวันและมีการฝึกอบรมไกด์ทัวร์กว่า หนึ่งร้อยแปด คนเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติเพื่อการท่องเที่ยวที่รับผิดชอบเพื่อลดผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยเฉพาะเต่าหัวค้อนซึ่งเคปเวิร์ดเป็นแหล่งวางไข่ที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของประเทศหมู่เกาะเล็กๆที่ต้องต่อสู้กับความขัดแย้งระหว่างธรรมชาติและเศรษฐกิจโลก ในขณะที่คนภายนอกเพลิดเพลินกับความหรูหราที่สร้างจากทรัพยากรอันหายาก คนในประเทศกลับต้องดิ้นรนเพื่อเข้าถึงน้ำดื่มขั้นพื้นฐาน แต่วิกฤตการณ์ครั้งนี้ก็ได้จุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เคปเวิร์ดเมืองที่ถูกวางยุทธศาสตร์ให้เติบโตกับเศรษฐกิจสีน้ำเงิน สามารถเติบโตอย่างยั่งยืนได้จริงในอนาคต